สวัสดีสวีดาตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มหรือไร่แตงโมกัน เราจะมาเก็บแตงโมปลอดสารกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปเก็บแตงโมกันดีกว่า
เคยจะกินนู่นทำเงี้ยทาง
สวนแตงโม
ป้อหนู
สดๆซึ่งเป็น
โท
ป้อ
แตงโมปลอดสารของบ้านสมปล่อยหมู่
เออ
สิบเอ็ดตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัด
อาทิตย์โนผักไตเต
นี่ตะวะต้นมา
สุรินทร์นะคะ เป็นเกษตรกรปลูกเอง
หรือโอทานโนผักไต
ก็คือไม่ได้ใช้สารเพราะว่า
ตลกนี่นะมันช่องลงวันเติมตอนอยู่
โนโอยโอยพังงาหรืออะไรเอออะไรเนี่ย
ไม่มีเวลาดูนะก็ปลูกตามยถากรรมก็ได้สวยมากเลยเนี่ย
ต้นเช้าหรอ
เป็นแตงโมสดๆ
อืมโดนเมืองบ่
เนี่ยทำไมมันอยู่หลายที่แท้
อ่า ดำชเนดำซอรากุลูโอ้ยชเน
โอโทรกับบอมอย่าเฮกกิทักกินโนผักไต
นี่นะ
เออ
ก็จะมีหลายราคาเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านสนใจแบบไหน ถ้าตรงนี้จะเป็นแตงโมสีแดง สีแดงนะคะ เนื้อสีแดง ก็จะเริ่มต้นที่ราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ก็แล้วแต่ขนาดของแตงโม
เออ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 
เออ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 
แล้วอันนี้ก็จะเป็นแตงโมสายน้ำผึ้ง
เออเออเออตลบเออ
อันนี้สายน้ำผึ้งนะคะ ก็เนื้อจะเป็นสีเหลือง
เออที่บริการ ขอบคุณนะคะ
ดูแลทุกระดับประทับใจครับ
จ้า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 พรุ่งนี้มาอีกนะ มาเหมาอีก
มาถ้าขายหมด พรุ่งนี้กีฬามาไม่ได้
เอาไปขายกีฬานู่นแหละ
เบิกเบิกสนาม
เรา ไปขายกีฬาถ้าขายไม่ได้ก็แจกนักกีฬาไปเลย
กีฬาวิ่งเฮ็ดอยู่ เฮ็ดใหญ่อยู่แล้วเจ๊กี่เนี่ยใหญ่แล้วแต่ใหญ่ใหญ่
เออระดับเสียไง
อันนี้ อันนี้คือ
พอพอพอ
คุณแม่ที่ขายเนาะ
ยายเปลี่ย
ย้ายบ้านปีเมินเลยยี่สิบไร่แล้ว
เหรอ แล้วนายได้เท่าไหร่แล้ว
ผมได้ไร่เดียวผมลงไร่เดียวได้พันหนึ่ง
จริงไหม
ไร่เดียวมือหนึ่ง
ไม่เชื่อหรอก
แม่แม่ได้แม่ได้ดังแล้วทีนี้ดังแล้ว
อันนี้
ตกถึงเมืองนอกเมืองนาหมดแล้วทีนี้
อันนี้ก็คือไร่แตงโมที่เขาปลูกแล้วเขาเก็บแล้ว แล้วเขาก็ให้บัวกินนะ แต่ว่าลูกยังอยู่ แม่ แพลนเราก็เป็นแม่โอกูซีจ้ะ
โอ้ยสิ่งไรก็โอ้ยกูกี่ปีเลย
กูคอยกูซีคลาสนะ
อ๋อ เห็นไหมคะ ปลอดสารจริงๆ ยังให้วัวกินเลยนะคะเนี่ย
นี่ปลอดปลอดสารแตงโมปลอดสาร
วัวยังกิน ยังกินแตงโมอ่ะ ทุกท่านคิดดู อันนี้พาไปดูวัวสักหน่อย อันนี้คือแปลงที่เขาเก็บไปขายเมื่อกี้นี่แหละ ก็ถ้าใครสนใจก็มาซื้อโดยตรงเองนะคะ ก็เขาจะไม่มีบริการส่งต้องมาที่หมู่บ้านเขาโดยตรง ก็ชิมแล้วอร่อยมาก ก็ดูวัวยังไงคะ <laughs> วัวกินแตงโมทุกท่าน มันทึ่งมากเลย เป็นไงล่ะ วัวกินแตงโม อร่อยไหม <laughs> โอ้ เป็นไงอะวัวกินแตงโม เอาเอา เอาเอาเอา อร่อยไหมลูก ดูสิ เขาให้วัวกินแตงโมกระจัดกระจายเลยนี่น่ะ และจะมีแปลงอยู่ด้านหลังอีกนะคะที่น่าจะเก็บราว หลังมกราคมเนาะ ก็วันนี้พามาดูไร่แตงโมที่ชาวบ้านปลูกแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็ ปลอดสารจริงๆดูยังให้วัวตัวเองกินแตงโมแต่วัวเบื่อแตงโมค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะทุกท่านเนาะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนก่อนที่น้องบัวจะควิดแอดเอา